12มั่ง ใช่เขาดันก็ขึ้นไปนั่นแหละนั่นแหละป้าต๋อยก็เลยต้องขึ้นอยู่เรื่อยๆครั้งสองครั้งก็ต้องขึ้น เพราะว่าเราไม่มีคลิปยาว ขึ้นไลฟ์สด15 นาทีก็เท่ากับคลิปยาว3คลิปแล้วนะของป้าต๋อยถ้าป้าต๋อยทำคลิปยาวคือ5 นาที โอเคอยู่ นั่นเรานั้นแหละ15 เหรียญ แต่ว่ามันยังไม่สิ้นเดือนนะเดี๋ยวลองดูว่าสิ้นเดือนนี้มันจะขึ้นไหมเท่าไหร่ ขอบคุณ25 ล้านดวงใจจ้า ขอบคุณระบบ พี่ยูมากๆจ้าที่ยังช่วยดุลช่วยดันป้าต๋อยอยู่ขอบคุณพลังเงียบทุกๆพลัง ของละวีก็ได้ประมาณป้าต๋อยก็มันก็ทำไมมันเท่ากันล่ะ เพราะฉะนั้นละวีไม่ต้องน้อยใจเลย ถึงของป้าต๋อยเขาดันจริงแต่ว่าเหรียญมันก็ไปเท่าๆกับที่คนที่ไม่ได้ดันน่ะเนาะ แบบนั้นไม่ต้องเสียใจเราละวี ก็ได้ประมาณเท่าๆกันแต่ของป้าต๋อยเขาดันจริงแต่ว่าคนเข้ามาดูก็แวบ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 แต่เราคือเกือบไม่ได้เซ็นเลยอ่ะ แล้วก็คลิป short กับคลิปยาว อย่างดีแล้ววียังมีคลิปยาวของป้าต๋อยมีแต่คลิป short ทั้งนั้นเลย น่าจะทั้งเดือนแล้วมั้งเดือนนี้ คลิปยาวไม่มีสักคลิปหนึ่ง ไม่ว่างได้ไปหาคลิปยาวเลยปั้มทำอยู่แต่คลิป short <laughs> เพียงแต่อยากได้คนติดตาม อ๋อ คนติดตามก็ ทำคลิป short เยอะๆคนติดตามส่วนมากจะมาจากคลิป short นะละวี ป้าต๋อยเห็นของป้าต๋อยหรอกเนี่ยคนตามเยอะๆมาจากคลิป short ทั้งนั้นเลย คือผู้ติดตามใหม่ มาก มาจากคลิป short ทำไปเถอะคลิป short ทำไปเรื่อยๆผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วว่าเหนือ ป้าต๋อยกดเป็นไฮไลท์ กดเป็นไฮไลท์คือเพื่อนจะเห็นเนาะ เหมือนว่าเราไฮไลท์ไว้ให้เพื่อนดู ทีหลังเพื่อนก็จะเห็น ใช่ป้าต๋อยกดเรื่อยเป็นไฮไลท์นี่แหละคลิปของป้าต๋อยอะ ไม่รู้ว่า คลิปช่องฟ้าหรือช่องแดงนะช่องแดงป้าต๋อยไม่ค่อยจะกดไฮไลท์นะ คือป้าต๋อยไม่มีคลิปยาวไงมีแต่คลิป short ป้าต๋อยกดเป็นไฮไลท์ไฮไลท์คือคลิป ส่วนมากป้าต๋อยก็ไฮไลท์คลิปไว้ให้ดูเนี่ย ในช่องฟ้าป้าต๋อยจะทำพนัน แต่ช่องแดงนี่ไม่รู้ว่าป้าต๋อยจะกดเป็นไฮไลท์หรือเปล่า ต้องกดใช่ไหม กดเป็นไฮไลท์ใช่ไหม ป้าต๋อยยังกดไม่เป็นทีนะในช่องแดงเนี่ย ก็ไม่เห็นตรงไหนมันให้กดอ่ะ มันให้กดตรงไหนอ่ะ พอเราลงไลฟ์ใช่ไหม ส่วนมากพอลงไลฟ์แล้วก็พอเสร็จสิ้นมันก็จะให้ดูแต่เวลา ดูชั่วโมง ดูยอดรับชมแค่นั้นเองอ่ะ กดตรงไหนอ่ะ นี่ป้าต๋อยยังไม่เห็นเลยนะ ช่องแดงที่กดไฮไลท์อ่ะ ขอบคุณนะจ้า8 ล้านดวงใจจ้ากดตรงเหมือนเป็นฟิล เหมือนเป็นฟิล เหมือนเป็นฟิล ตรงไหนอ่ะ เหมือนเป็นฟิล ตรงหน้าจอเรานี่เหรอ นี่ป้าต๋อยยังไม่เห็นเลยนะ ป้าต๋อยได้13 นาทีครึ่งแล้ว ขอบคุณ10 ล้านดวงใจจ้า สี่เหลี่ยมตรงที่เรากลับกล้องมันอยู่อันสุดท้าย สี่เหลี่ยม มันเหมือนกับ end screen อะใช่ไหม เป็นฟิล์ม เป็นสี่เหลี่ยม เป็นเหมือนที่ว่าฟิล์มภาพยนตร์อะไรแบบนั้นใช่ปะ อ๋อ ใช่ อ๋อ มันอยู่อันที่3 1 2 3 อันที่สี่ อันที่สี่ พ้นจากไอ้ไมโครโฟนลงมา อันนี้เหรอ กดตอนเราลงใช่ไหม